สำหรับ สาม ข้อสำคัญสำคัญค่ะ ก่อนที่เจ้าของสินค้าและบริการจะลงทุนในการสร้าง branding นะคะ พี่ซินดี้ฝากไว้ สาม ข้อก็คือข้อแรกค่ะ สิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณกำลังจะสร้างแบรนด์นั้น เป็นสิ่งที่ใหม่ไหม เพราะอะไร เพราะว่าการตลาดในปัจจุบันนะคะ ต้องเรียกว่าแดงเดือดมากๆเลย ดังนั้นถ้าสิ่งที่คุณมี เช่น Product ใหม่ๆ หรือการบริการใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีในตลาดเลยค่ะ มันจะทำให้เราเกิดการแข่งขันได้ดีขึ้นนะคะ และก็สามารถที่จะแจ้งเกิดในตลาดได้ดีขึ้นค่ะ และข้อที่สองค่ะ คือใหญ่ค่ะ ถ้าคุณไม่ทำให้ใหม่ คุณจะต้องทำให้ใหญ่ เช่น ต้องตรวจดูว่าตัวของเราเองค่ะ มีสิ่งที่เป็น backup สำคัญสำคัญ เช่น การผลิตที่ใหญ่มากพอไหมที่จะรองรับกับตลาด คุณมีทุนที่ใหญ่มากพอไหมที่จะเข้าไปตีตลาดกับสินค้าเดิมๆที่มีอยู่นะคะ และสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือ คุณรู้จักสินค้าและบริการที่คุณกำลังจะสร้างแบรนด์ได้ดีหรือยัง ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าคนส่วนใหญ่ค่ะ อยากทำนั่นอยากทำนี่ และคิดว่าการที่เราท่องโลกไปในโซเชียลมีเดีย การที่เราไปศึกษานู่นศึกษานี่ และคิดจะทำอะไรใหม่ๆนั้น เป็นสิ่งที่แบบว่าเออน่าจะตอบโจทย์ แต่ค่ะ จุดหนึ่งที่สำคัญกว่าสิ่งใดๆที่ต้องเตือนก็คือว่าเราไม่ควรจะทำในสิ่งที่เราไม่รู้จริง ดังนั้นข้อสามเนี่ยเป็นข้อที่ต้องถามดีๆเลยค่ะว่า คุณรู้จักสินค้าและบริการของคุณดีจริงแค่ไหน และถ้าคุณ checklist แล้วครบทั้งสามข้อค่ะ ตัดสินใจได้เลยค่ะว่าสร้างแบรนด์นะคะ เพราะการสร้างแบรนด์มีประโยชน์จริงๆ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ตัดสินใจสร้างแบรนด์แล้ว แล้วไม่อยากสร้างแบรนด์เหงาๆคนเดียวนะคะ สามารถให้ซินดี้และ SITA Agency เป็นเพื่อนช่วยสร้างแบรนด์ให้คุณได้นะคะ โดยรายละเอียดดูตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเข้ามาคุยกันนะคะ